สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมภาคที่ เจ็ด นะครับโหแบบเรียกได้ว่ายาวนานมาก ตัวของ Assassin's Creed เนี่ยบอกเลยว่ากิจกรรมเยอะมากแล้วก็ยาวจริงๆเพื่อนๆ ใครที่แบบเพิ่งมาเล่นหรือแบบกลับมาเล่นใหม่เงี้ยผมแนะนำนะครับว่าควรเก็บกิจกรรมพวกนี้ไว้ เพราะว่ามันแจกของเยอะมากนะครับผมอ่ะรายละเอียดของภาคที่ เจ็ด มีอะไรยังไงบ้างนะครับผมกิจกรรมนะครับผมตัวของภาคที่ เจ็ด เนี่ยจะมีการอัปเดตหลังการอัปเดต patch นะครับเวอร์ชัน เจ็ดจุดสองจุดสาม นั่นเองซึ่งซึ่งณปัจจุบันน่าจะอัพแล้วนะครับผมอ่ะ ทีเนี้ยนะครับผมระยะเวลาของกิจกรรมคือถึงวันที่ สามสิบ เมษายนก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับนานอยู่นะเดือนหนึ่งถือว่าใช้ได้เลยนะครับกิจกรรมนะครับผมแบ่งเป็นแบบนี้นะครับผมกิจกรรมที่หนึ่งครับผมรับพลังงานหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็มานา หนึ่งแสนนะครับผมพร้อมกับ scroll ส้มหนึ่งใบอืม scroll เฮ้ยกิจกรรมที่หนึ่งคือมันแจกแปลกๆเพื่อนการที่แจก scroll ส้มของเกมนี้โดยภาพรวมนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของการที่เอ่อมีครบรอบเก้าปีนะครับผมครบรอบแปดปีหรือครบรอบเก้าปีน่าจะประมาณนี้นะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับผมคือเขาบอกว่าเป็นรางวัลนะครับผมได้ทุกครั้งที่เคลียร์ภารกิจนะครับผมกำจัดบอสใน Dungeon Collab Normal นะครับแล้วก็ภารกิจมือภาคีมือสังหารนั่นเองครับผมได้สำเร็จเนาะซึ่งผมบอกก่อนว่าไอ้ Dungeon Collab เนี่ยมันมาแค่อาทิตย์ละครั้งนะครับก็นานอยู่เหมือนกันนะแต่ภารกิจตัวของภาคีมือสังหารเนี่ยก็แป๊บเดียวนะครับผมมัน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 ประมาณห้าอันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะในในภารกิจหนึ่งหนึ่งภารกิจนะครับผม อ่ะฮะอะไรภารกิจนะครับผมกำจัดบอสในเรื่องของ Monster Collab นะครับ normal หนึ่งครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งแล้วก็ สี่ ครั้งนะครับผมแล้วก็เคลียร์ภารกิจนะครับภาคีมือสังหาร สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งแล้วก็ สามสิบ ครั้งรวมถึง สี่สิบ ครั้งนั่นเองครับโอ้ก็ถือว่าประมาณเฉลี่ยประมาณวันหนึ่งนะครับวันหนึ่งจะได้ตัวของ scroll ส้มไปนะครับวันหนึ่งนะไม่วันเออประมาณสองวันวันสองวันนะครับประมาณนี้นะครับอ่าฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะผมเขาบอกว่าหากคุณเคลียร์ภารกิจกำจัดเอ่อบอสใน Dungeon Collab Normal ในสัปดาห์นั้นแล้วจะถูกนับรวมให้ย้อนหลังเออนี่ถือว่าดีมากนะครับเพื่อนๆถือว่าดีมากแล้วก็กิจกรรมที่สองครับกิจกรรมที่สองคือรับของรางวัลพิเศษนะครับผมที่ระลึกจากการ collab นะครับผมตามจำนวนภารกิจที่คุณเคลียร์ในภารกิจที่หนึ่งนะครับผมอ่าก็ภารกิจอ่าเคลียร์อันแรกเคลียร์เคลียร์เคลียร์ครบหนึ่งอันนะครับผมสิ่งปลูกสร้างที่ระลึก collab นะครับผมโอ้นี่ถือว่าดีนะครับผมสิ่งปลูกสร้างอีกแล้วนะครับผมภารกิจที่สองครับผมอิโมจินะครับผมคาซาด้าอ่าแบบสองนะครับผมทักทายกับหัวเราะมีสองแบบมีทักทายกับหัวเราะนะครับภารกิจที่สามนะครับผม costume ที่ระลึกนะครับ collab รีโบมอนนะครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจต้องมาดูกันว่าสวยไหมนะครับผมแล้วก็อันที่สี่นะครับผมก็คืออิโมจินะครับผมคาซาด้าสองแบบนะครับผมอ่าชนะเลิศนะครับแล้วก็ไม่รู้ไม่ชี้เรียกว่าเจอ toxic ในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ อีกแล้วสินะอ่ะฮะแล้วก็เคลียร์ภารกิจที่ห้านะครับผมก็คือสิ่งปลูกสร้างที่ระลึกอีกแล้วครับเป็นป้อมปราการมือสังหารโอ้อันนี้ต้องต้องดูครับมันมีสองอันนะครับผมที่ระลึกก็คือเป็นรูปสลัดหินแล้วก็ป้อมปราการมือสังหารโอ้ถือว่าดีนะครับผมต่อมาครับผมกิจกรรมที่สามครับผมรับรีมอนนะครับผมเป็นรางวัลเมื่อคุณได้รับของขวัญพิเศษอ่าที่ระลึก collab ครบทั้งหมดนะครับก็คือไอพิเศษตรงนี้ก็คือครบหมดนะครับผมห้าอันนะฮะอืมจากนั้น กิจกรรม collab สุดพิเศษภาคหนึ่ง สอง และเจ็ดแล้วคือยังไงเอ่ยหมายถึงว่าหนึ่ง สองอ๋อมันจะแบ่งเป็นเหมือนคล้ายๆกิจกรรมย่อยซอยย่อยซอยย่อยแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยอ่าน่ะตามนั้นเลยครับผมคือรายละเอียดของรางวัลพิเศษนะครับที่ระลึกของ collab กิจกรรมภาคที่หนึ่งนะครับเห็นไหมก็จะเป็นอันตาอินถ้าใครที่รับอันตาอินแล้วก็จะสามารถที่จะได้ตัวของเดมอนไปนะครับอันตาอินนะครับ เอ ซี โอ นะครับเป็นเป็นอีโมจิเนาะเอ่อ เอ ซี โอ อันนี้ผมน่าจะได้ครบหมดแล้วนะครับผมอ่ะใครที่เล่นมาเรื่อยๆเนี่ยผมว่าน่าจะสบายๆนะเพื่อนนะ ก็ไม่น่าจะยากมากนะครับผมอ่ะอันที่สองภารกิจที่สองก็จะเป็นในเรื่องของคอร์สนะครับผมคอร์สของไอตัว area นะครับผมอ่ะฮะอันนี้เราน่าจะได้อยู่แล้วแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง collab นั่นเองนะครับผมแล้วก็ภาคที่เจ็ดนะครับภาคที่เจ็ดเนี่ยคือก็คือตัวของสิ่งก่อสร้างนะครับผมไอภารกิจนี้แหละเพื่อนๆกิจกรรมที่สองนะครับผมอ่ากิจกรรมที่สองของบทที่เจ็ดนะครับของภาคที่เจ็ดนะครับประมาณนี้เป็นต้นก็ถือว่าโอเคนะเท่ากับว่าเราจะได้เดมอนทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะได้ของขวัญอีกเยอะอยู่นะครับ ทีนี้ตัดภาพไปดูที่เกมกันบ้างครับว่าหน้าตาของน้องเป็นจังไดยังไงบ้างเด้อโอเคนะครับผมตัวของอีโมจิเหรอครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าอีโมจิเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ยมันมีมันมีวิธีแปลงปะเพื่อนๆมันมีวิธีแปลงแบบแปลงร่างปะเอ้ยกิจกรรมเข้ามาแล้วนะเพื่อนนะกิจกรรมเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะผมอ่ะมาดูกันซิว่าหน้าตามจะเป็นจังไดเนี่ย <coughs> อ่าอย่างนี้นี่เองเป็นป้ายชื่อเพื่อนๆเป็นป้ายชื่ออ๋ออย่างนี้โอ้สวยดีนะผมว่าสวยดีเลยครับโอ้ ใช้ได้อันนี้ผมได้รับหมดแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมอ่าฮะโอ้ได้รับสิบตัวเหรอ ถามจริงจำนวนของขวัญพิเศษ โอ้ได้รับสิบตัวแล้วเหรอครับภาคที่หนึ่งผมทำครบหมดแล้วภาคที่สองผมทำครบหมดแล้วเหลือภาคที่เจ็ดนะครับผมภาคที่เจ็ดเนี่ยยังไม่ทำครบนะครับเพื่อนๆเนี่ยอ่าฮะยังไม่ทำครบนะครับมันมีวิธีการกดเข้าไปดูด้วยนะอันนี้กดไปภาคแรกมันก็จะเด้งไปหน้ากิจกรรมให้ตรงนี้นะเพื่อนๆอ่ะอันนี้คือผมทำครบหมดแล้วนะครับอันนี้คือภาคแรกเนาะแล้วก็ถ้าเป็นภาคที่สองคือเราสามารถกดไปแล้วก็กดไปดูกิจกรรมได้เลยเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้ครับผมอันนี้คือภาคที่สองนะอันนี้ผมกำลังทำอยู่นะครับก็จริงๆก็คือครบหมดแล้วแหละภาคที่สองผมครบหมดแล้วเหลือแค่เอาตัวของพวกอันนี้มาแลกตัว energy มากกว่าครับเห็นไหม energy ปุ๊บแลกไป โอเค มาทั้งหมดโอ้ได้ได้เป็นพันเลยเหรอเยอะจัดนะครับอ่ะกิจกรรมภาคที่สองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมหรือเพิ่งเริ่มเริ่มเล่นเนี่ยผมแนะนำเลยครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยทางเกมน่าจะมีการอัปเดตบึ้มๆแบบนี้เข้ามาอีกแน่ๆใครที่ยังไม่เล่นก็สามารถโหลดแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย